ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือปีมะเมียม้า <coughs> อากาศมันหนาว <coughs> ไอแล้วปากมันแห้งก็ต้องรักษาสุขภาพกันบ้างนะ อาตมาก็ให้ข้อคิดประสิทธิ์ประสาทพรต่อท่านทั้งหลาย ในเรื่องภาษิตปีม้า ซึ่งจะเป็นข้อคิดให้ชีวิตของเรา ได้ถูกตรวจสอบโดยตัวเราและการปรับเปลี่ยน ได้กล่าวถึงม้าตีนต้นไปแล้วอ้าวโบราณเขาก็กล่าวถึงม้า ตีนปลาย บางคนนั่นหนาเป็นม้าตีนปลาย ยิ่งนานลวดลายพราวพรายหนักหนา ผู้ใหญ่ผู้โตอนุโมทนาเพื่อนฝูงทั่วหน้าต่างพายินดี บางคนเข้ามางานใหม่ๆดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เขาเป็นคนทำงานแบบนักวิ่งมาราธอน มันจะมีความอึด และยิ่งใกล้เส้นชัย เขาจะกลายเป็นผู้ กำชัยให้กับตนเองและองค์กร คนแบบนี้เขาจะมีลักษณะการทำงานตามที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ว่า อุทานวโตสติมโตสุจิกมัสสะนิสมกริโน สัญญตสัจจะธรรมชีวิโน อัปปมัตตสะยะโสภิวัตติ แปลอย่างนี้ว่า ยศและลาภย่อมมาสู่ผู้ขยันบางคนแหมยิ่งนานยิ่งขยัน ตั้งใจทำงานจนนอนฝัน ตื่นมาขยันในงานจนขาเขย่ง ทำงานลงมือเต็มที่เก่งจนคนขยาด หาความรู้ฉลาดจนคนขยง นี่ ยศและลาภจึงมาสู่ผู้ขยันสติมั่นไม่เคยลืมงาน จดจำและจดบันทึก จดจำและจดบันทึก ถ้าในสมองมันหลุด สิ่งที่จดนัดในสมุดมันยังอยู่ นี่สติมั่นสะอาดล้วนทำงานสะอาดสะอ้าน ทั้งในหน้ากระดาษและสถานที่ทำงาน เกลี้ยงเก่าและเป็นระเบียบเรียบร้อย คิดท่วนทีมีการวางแผนงาน วางแผนงานและประชุมผู้ร่วมงาน คาดการณ์ และปฏิบัติการสรุปแล้วข้อดีข้อเสียเป็นสิทธิการคือมีผลกำไร ทั้งอ่อนน้อมถ่อมตนมียศและไม่หยิ่ง มียศและไม่ทำเป็นใหญ่มียศแล้วไม่มีอีโก้ นะคนก็รัก คืออ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมอยู่ในกฎเกณฑ์ ไม่ประมาทไม่ประมาทในหนึ่งในชีวิตของตนเองว่าถ้า เราทำไม่เสร็จเราเป็นอะไรไป นะในวันพรุ่งนี้ งานจะอยู่ได้อย่างไร เมื่อไม่ประมาทในชีวิตแล้วก็เลยไม่ประมาทในหน้าที่การงาน สุดท้ายไม่ประมาทในกรรมสามกรรมคือกรรมกิจได้แก่หน้าที่การงาน กรรมบทคือบุญกุศลกรรมฐานคือการสวดมนต์ไหว้พระและนั่งเจริญสมถวิปัสสนา คนอย่างนี้นั่นแหละเรียกว่าม้าตีนปลายยิ่งปลายยิ่งเด็ด นะเหมือนพริกยิ่งแก่ยิ่งเผ็ด อย่างนี้เขาเรียกม้าตีนปลาย